และด้วยความที่ตัวเราเองก็เป็นคนรักสวยรักงามประมาณหนึ่งนะคะ อยากมีผิวพรรณดูอมชมพูขาวกระจ่างใสดูเปล่งปลั่งเหมือนคนที่เขารับประทานมะเขือเทศบ้าง แต่กลับเป็นคนที่อีกับมะเขือเทศมากๆ แทบจะเขี่ยทิ้งทุกจานที่มีมะเขือเทศผสมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องหาวิธีที่จะเอามะเขือเทศเนี่ยเขาเข้ามาบำรุงผิวของเราให้ได้ สวัสดีค่ะก้อยค่ะก้ KoiOnusa ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงคนที่ไม่ชอบกินผักเหมือนกับก้อยนะคะแต่ว่าเรารู้นะว่าผักอ่ะมันมีประโยชน์นะผักบางชนิดเนี่ยช่วยเรื่องความสวยความงามเรื่องผิวพรรณของเราด้วยอย่างเช่นมะเขือเทศนะคะใครๆก็รู้ว่ามันเป็นผักที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ดูขาวกระจ่างใสบางคนเนี่ยก็จะมีแบบแก้มอมชมพูเบาๆอยู่ที่แบบหน้าแก้มของเราโดยที่ไม่ต้องพึ่งบลัชออนเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยเขาเต็มไปด้วยแร่ธาตุวิตามินแล้วก็แคลเซียมต่างๆมากมายนะคะซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นผักสุดมหัศจรรย์เลยก็ได้และด้วยความที่ตัวเราเองก็เป็นคนรักสวยรักงามประมาณหนึ่งนะคะอยากมีผิวพรรณดูอมชมพูขาวกระจ่างใสดูเปล่งปลั่งเหมือนคนที่เขารับประทานมะเขือเทศบ้างแต่กลับเป็นคนที่อีกับมะเขือเทศมากๆแทบจะเขี่ยทิ้งทุกจานที่มีมะเขือเทศผสมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องหาวิธีที่จะเอามะเขือเทศเนี่ยเขาเข้ามาบำรุงผิวของเราให้ได้ใครที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศเหมือนกับเราเนี่ยเราแนะนำให้ใช้สกินแคร์ที่เขามีสารสกัดจากมะเขือเทศเข้าไปผสมอยู่ด้วยนะคะยิ่งถ้าเราใช้เป็นประจำใช้ยกเซตตั้งแต่การล้างหน้าไปจนถึงการบำรุงผิวพรรณเนี่ยรับรองว่าผิวหน้าของเราเนี่ยดูกระจ่างใสเปล่งปลั่งแล้วก็ดูขาวอมชมพูขึ้นแน่นอนที่สำคัญเราสามารถสวยได้ในราคาหลักสิบเท่านั้นเองนะคะขั้นตอนแรกสำหรับการเริ่มต้นดูแลผิวพรรณของเรานั้นก็คือการล้างหน้าค่ะซึ่งเราจะใช้เป็น Smooto Tomato Collagen Whitening Serum Soap ในการล้างหน้าทุกเช้าและก็ก่อนนอนเพื่อทำความสะอาดผิวหน้าและก็ขจัดน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้าของเราตอนนี้เขาเป็นสบู่มะเขือเทศที่มีสารสกัดมะเขือเทศเข้มข้นแล้วก็มีคอลลาเจนด้วยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวหน้าที่หมองคล้ำของเราเนี่ยค่อยๆกระจ่างใสขึ้นรวมถึงทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเนียนนุ่มนุ่มลื่นชุ่มชื่นไม่แห้งตึงเป็นสูตรหน้าใสไวเวอร์เขาเป็นสบู่ก้อนสีแดงที่มีตาข่ายตีฟองมาให้ในตัวด้วยค่ะซึ่งเวลาที่เราใช้ก็เอาสบู่เนี่ยมาชุบน้ำให้หมาดๆแล้วก็ใช้ตาข่ายถูกับสบู่เบาๆเราก็จะได้ฟองที่หนานุ่มเอาไว้ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าแบบฟินๆตัวนี้เขาทำความสะอาดผิวหน้ากับน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้าของเราได้ดีเลยนะคะฟองนุ่มล้างหน้าฟินมากล้างหน้าเสร็จผิวเราก็จะนุ่มๆจับแล้วหน้าก็จะนิ่มๆหน้าดูเนียนใสผิวชุ่มชื่นไม่แห้งตึงดีค่ะดูผิวกระชับขึ้นด้วยที่สำคัญนะคะสบู่ก้อนนี้ราคาแค่59 บาทเท่านั้นนะคะแล้วกลิ่นเขาก็จะแบบหอมอ่อนๆคือเราชอบมากๆเลยนะคะนี่ก็เพิ่งล้างหน้าเสร็จก็จะเห็นว่าเขาอ่ะแบบทำความสะอาดผิวหน้าของเราได้ดีมากจริงๆพอเราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องบำรุงผิวกันอย่างต่อเนื่องซึ่งก้อยก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ Smooto Tomato Yogurt Plus Whitening Soothing Gel ค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเจลน้ำมะเขือเทศเข้มข้นถึง3เท่าเป็นเจลมะเขือเทศเข้มข้น 92% ผสมกับโยเกิร์ตแท้ซึ่งเขาจะช่วยให้ผิวของเราดูละเอียดขึ้นดูกระจ่างใสผิวดูสุขภาพดีแล้วก็ช่วยกระชับผิวด้วยนะคะเรียกได้ว่าใช้แล้วออร่าพุ่งผิวนุ่มเด้งเลยเขาเป็นสูตรใหม่ที่ซองใหญ่ขึ้นแต่ราคายังเท่าเดิมนั่นก็คือ49 บาทเหมือนเดิมนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็ควรจะใช้หลังการล้างหน้าทุกเช้าเย็นบำรุงผิวของเรานะคะและด้วยความที่เขาเป็นเนื้อเจลถ้าเกิดว่าเราเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยไปแช่เย็นไว้ก่อนนะแล้วค่อยเอามาทาผิวเราจะรู้สึกเย็นฟินผิวมากๆเดี๋ยวเราใช้ต่อเลยละกันนะคะนี่เขาก็จะเป็นเนื้อเจลสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะเนื้อเขานี่ค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะทาแล้วแบบชุ่มชื่นผิวมากๆเลยเนี่ยดูสิเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ผิวแห้งกร้านผิวค่อนข้างแห้งผิวขาดน้ำนะคะเราแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะเพราะว่าเขาจะมี hyaluronic acid นะคะที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมันชุ่มชื่นขึ้นด้วยนะจ๊ะทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะซึมเข้ากับผิวแล้วก็จะรู้สึกสบายหน้าขึ้นมากๆเลย คือเราสามารถเอามาทาตามแบบร่างกายของเราได้ด้วยนะคะตัวนี้ไม่ใช่แค่ทาหน้าได้นะตามแบบศอกตามเข่าด้านๆของเราอะไรเนี่ยก็คือบำรุงได้หมดเลยมันก็จะช่วยปรับให้ผิวตรงนั้นนะคะมันกระจ่างใสแล้วก็เนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้นขั้นตอนสุดท้ายในการดูแลผิวของเราในทุกๆเช้าซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็ว่าได้นะคะนั่นก็คือการทาครีมกันแดดค่ะเพราะแสงแดดเนี่ยเป็นตัวการที่ทำร้ายผิวของเราได้รุนแรงมากๆเลยนะคะเราจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ Smooto Tomato Collagen BB and CC Sunscreen Cream ค่ะซึ่งเขาเป็นทั้งครีมกันแดดแล้วก็เป็น base ลงรองพื้นผิวหน้าของเราให้ผิวของเราเนี่ยมันดูกระจ่างใสขึ้นซึ่งเขาก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกันค่ะก็จะมีสารสกัดจากมะเขือเทศกลูตาไทโอนนะคะคอลลาเจนแล้วก็อะบูตินซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนใสมากขึ้นถึง3เท่ามี SPF 50 PA บวกบวกบวกที่ช่วยกันแดดรวมถึงเขาช่วยกันน้ำกันเหงื่อช่วยคุมความมันตลอดทั้งวันด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสูตรอ่อนโยนเหมาะสำหรับคนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายด้วยเนื้อครีมของเขาก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะซึ่งเวลาที่เราทาเขาจะแตกตัวเป็นน้ำค่ะซึ่งให้ความชุ่มชื่นมากๆเลยนี่เขาแตกตัวเป็นหยดน้ำค่ะทุกคนเนี่ย เนื้อครีมเขาค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะ ด้วยความที่เขาแตกตัวเป็นหยดน้ำเนื้อครีมเขาก็เลยซึมเข้ากับผิวเราค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ช่วยปรับสีผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นด้วยเห็นไหม เนี่ยผิวมันดูเรียบเนียนขึ้นนะคะดูสองฝั่งนี้ฝั่งนี้คือผิวมันดูใสขึ้นจริงๆทาครบจบนี่แล้วก็คือผิวเนียนใสสู้แดดได้เลยเราชอบนะสำหรับเจ้า BBCC ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าซองแค่นี้นะคะใช้ได้นานมากซองนี้แค่39 บาทเท่านั้นเสร็จแล้วนะคะบำรุงผิวครบเซตเรียบร้อยก็จะเห็นว่าผิวหน้าของเรามันดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะซึ่งก็ใช้สกินแคร์ที่เขามาจากสารสกัดของมะเขือเทศยกเซตเลยค่ะก็จะได้ผิวหน้าใสๆประมาณนี้เลยของที่ก้อยใช้ในคลิปนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะและเราก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองใช้ครบทั้งเซตเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราบำรุงผิวด้วยสารสกัดที่เขาให้ประโยชน์กับผิวในทิศทางเดียวกันเนี่ยมันก็จะยิ่งเห็นผลบนผิวของเราชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะว่าผิวของเราเนี่ยมันดูกระจ่างใส ดูเนียนดุ้มน่าสัมผัสขึ้นจริงๆ อันนี้คือเราใช้จริงๆ แล้วเราก็ชอบจริงๆนะคะ เราชอบความถูกและดีของ smooto เขาอะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจก้อยด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ ยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่อีกที่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามกันล่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า